สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ วันนี้เมียช่างพามาซ่อมรถวีโก้ค่ะ toyota vigo นะคะ ลูกค้าบอกว่าแอร์ไม่เย็นค่ะ ช่างทองเช็คแล้วนะคะ ตู้แอร์รั่วนะคะ ตู้คอยล์เย็นในคอนโซลรถรั่วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถอดคอนโซลกัน แล้วก็เอาตู้ออกมาเพื่อจะเปลี่ยนตู้ใหม่กันนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูเลยค่ะ ช่างทองทำไปได้สักหน่อยนึงแล้วค่ะนะคะ นี่ค่ะ ขอโทษขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยเราจะต้องถอดทั้งหมดนี้เลยนะคะเนาะ ถ้าใครมี Hilux Vigo นะคะ ถ้าเป็นรุ่น vigo รถใหม่ๆก็ต้องถอดหมดนะคะ ช่างทองก็กำลังถอดอยู่นะคะ เดี๋ยวเมียช่างจะถ่ายให้ดูทีละขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนไหนที่ยากๆ มีน็อตอยู่ลึกอย่างเงี้ยค่ะ เมียช่างก็จะถ่ายให้ดูทีละขั้นตอนนะคะ ถ้าถ่ายทั้งหมดอ่ะ มันจะยาวมากเลยค่ะ คลิปนี้เนาะ เราก็จะ แต่ถ้าใครไม่เข้าใจในคลิปนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวช่างทองจะมาตอบให้ทุกคอมเมนต์ทุกคำถามเลยค่ะนะคะ เนาะ ตอนนี้กำลังถอดอะไรคะช่างทอง
เดี๋ยวจะถอดคอนโซลกัน
พวง คอนโซลอยู่นะคะตอนนี้
ก็ถอดพวงมาลัยกันนะ
อ๋ออันดับแรกช่างทองจะถอดพวงมาลัยก่อนนะคะ ซึ่งถอดไปแล้วเป็นบางส่วนนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้เป็น toyota vigo สีขาวนะคะ เปลี่ยนตู้ เดี๋ยวเราจะมาดูความสกปรกของตู้ด้วยนะคะ ว่าสกปรกมากขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวช่างจะให้ดูข้างล่างค่ะ ที่พี่ทองกำลังขันอยู่นะคะ เนาะเราก็จะเข้าไปเข้าที่กล้องจะเข้าได้นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูตำแหน่งอื่นต่อไปนะคะ
ชิ้นส่วนนะครับ
นี่ค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้พวงมาลัยก็ได้หลุดออกมาแล้วนะคะ เนาะ ช่างทองก็จะไปถอดเก๊ะค่ะ เนี่ยแล้วก็มาถอดฝั่งทางเก๊ะทางพวงมาลัยอ่ะคือเราถอดน็อตไว้หมดแล้วนะคะ ถ้าทุกคนอยากเห็นคลิปแบบละเอียดนะคะ มันมีคลิปละเอียดด้วยนะคะ ของวีโก้แต่ไม่ใช่รุ่นนี้ ไปหาดูได้ในช่องเมียช่างนะคะ อันนี้เมียช่างเอามาให้ดูคร่าวๆนะคะ ว่าเราต้องถอดอันดับไหนก่อน
ก็ถอดทุกชิ้นส่วนนะครับ ตัวนี้ก็จะมีน็อตตัวหนึ่งนะ
ตรงนี้ก็จะมีน็อตตัวหนึ่งแต่
พอเราดึงตัวนี้ออกมาแล้วจะมีน็อตตัวหนึ่งนะ
พี่ทองอะอยากอธิบายให้เข้าใจละเอียดทุกจุดเลยนะคะ เพราะว่าช่างทองเป็นช่างเนาะ แต่ว่าคลิปมันยาวมากค่ะ ถ้าละเอียดเนาะ
ตัวนี้ก็ ยกขึ้นได้
ค่ะ
ถอดเป็นแผง ไฟผ่าหมากถอดปลั๊ก
นะคะก็จะมีที่ดึงออกเมื่อกี้คือไฟผ่าหมากนะคะ
ตัวสายของลูกค้าตัวนี้ก็ด้านไหนเป็นแก๊กก็ถอดออกเลย
เป็นแก๊สก็ถอดออกนะคะ
เป็นสายพันก็ ตัดได้เลย
ถ้าเป็นสายพันที่พันผ้าเทปอย่างเงี้ยเราก็ตัดได้เลยนะคะแล้วเราตอนใส่เราก็ค่อยมาพันผ้าเทปอะค่ะเนาะ ต้องจำให้ได้ทุกจุดนะคะแต่ว่างานอย่างนี้ช่างทองทำบ่อยค่ะช่างทองจำได้ เนาะแล้วก็ฝากสำหรับคนที่ ไม่เข้าใจเนาะตรงที่เวลาช่างทองพูดอย่างเงี้ยค่ะแล้วเมียช่างก็จะคอยพูดเสริมนะคะเพราะว่าช่างทองเสียงเบา นะคะ ก็เลยจะเหมือนพูดสวนกันหรือเปล่าไม่รู้ขอโทษด้วยนะคะถ้า ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะคะ นี่จะเป็นทางพวงมาลัยนะคะ เนาะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ตู้จะอยู่ตรงนี้ค่ะแต่เมียช่างจะ ชี้ให้ดูนะคะ ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะไม่เห็นมันมืดค่ะนะคะจะอยู่ตรงกลางเลยค่ะเนี่ยค่ะนี่คือเกียร์เห็นไหมคะเนี่ยค่ะนี่คือเกียร์
อยู่ตรงกลางนะครับวีโก้นะ
และนี่คือหน้าปัดเนาะ เนี่ยค่ะตู้จะอยู่ตรงกลางเลยค่ะ รถคันนี้ลูกค้ารีบนะคะช่างทองต้องทำให้เสร็จภายใน วันนี้ค่ะ ประมาณ4 ชั่วโมง 3-4 ชั่วโมงน่าจะเสร็จค่ะ เพราะว่ามันถอดคอนโทรลแล้วพี่ช่างทองทำงานคนเดียวค่ะที่แน่ๆเนาะ ถ้ามีทีมงานมีลูกน้องก็ ไม่นานหรอกค่ะเนาะงานประจำเราทำอยู่แล้ว ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกนะคะ นี่ค่ะมีน็อต4ตัว ทุกคนช่างทองกำลังจะเอาพวงมาลัยออกนะคะ นี่ค่ะมีน็อตนะ
อันนี้ก็หลวม
แล้วก็ท่านี้เลยค่ะดึงท่านี้เลยนะคะ นี่ค่ะออกแล้ว นี่ค่ะ ค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมายกคอนโซล อันนี้คือชุดสวิตช์ใช่ไหมคะช่างทอง เนี่ยค่ะถ้าเวลาเราจะซ่อมสวิตช์ก็นี่คือชุดสวิตช์นะคะ
น็อตมันตัดออก
ถ้าใครมีรุ่น TFR ช่างทองเคยซ่อมสวิตช์นะคะเราถอดซ่อมเองได้ไปหาดูได้ในช่องเมียช่างค่ะ Isuzu TFR นะ
อันนี้ก็เป็นบีบใช้คีมบีบ
นะคะเดี๋ยวเรามาดูตอนช่างทองสวิตช์ออกนะคะ ครีมหนีบอย่างนี้นะคะเห็นไหมคะ หนีบให้ดูหน่อยค่ะช่างทองหนีบอย่างนี้แล้วยกออกง่ายๆค่ะ เนาะ ค่ะเราถอดพวงมาลัยเสร็จแล้วช่างทองก็จะมาถอดช่องแอร์ก็คือเอามือกดออกมาก็ออกแล้วค่ะ
เป็นชุดนะ
มันจะมีกิ๊บ 4ข้างไม่มีน็อตนะคะเป็นกิ๊บค่ะเวลาใส่ก็ตบป๊อบเข้าไปเลย
สี่ตัวนะ
ค่ะเดี๋ยวเรากำลังจะยกคอนโซลกันแล้วนะคะ เร่งด่วนค่ะวันนี้ช่างทองทำงานเร็วมากเพราะว่าลูกค้ารีบนะคะ
ตัวนี้จะมีล็อกเป็นตะขอนะครับ
ตัวนี้จะมีล็อกเป็นตะขอนะคะช่างทองบอกนะ
ยก
นี่ค่ะใกล้แล้วค่ะ เดี๋ยวก็ออกได้แล้วค่ะ ต่อไปก็จะเป็นถอดคานเหล็กนะคะต้องถอดหมดเลยนะคะเนี่ย
ที่เหลือก็น่าจะเป็นชุดสายไฟนะครับ
แล้วก็เป็นชุดกิฟต์ชุดสายไฟนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกจ้า
เป็นคลิปท่อลมนะ
กิฟต์ท่อลมนะคะ ต้องเอาออกให้หมดค่ะ นี่ค่ะทุกคนตอนนี้เมียช่างมาอยู่ในตัวรถแล้วนะคะช่างทองกำลังจะยกคอนโซลออกแล้วนะคะ แต่ยกคอนโซลนี้ก็ยังไม่จบนะ นะคะ เราก็จะมาดูกันต่อค่ะ นี่ค่ะตอนนี้เหลือแต่คานเหล็กแล้วนะคะช่างทองก็ถอดน็อตฝั่งนั้น4ตัวค่ะแล้วก็จะมีตรงนี้ช่างทองชี้ให้ดูหน่อยค่ะ ตรงนี้2ตัวนะคะแล้วก็จะมาคานเหล็กฝั่งนี้ อีก2ตัวนี่ค่ะ นะคะก็จะประมาณนี้เนาะเราก็จะ ได้ตู้ออกมาแล้วแล้วก็มีตรงนี้ค่ะ
ก็น็อตตู้นะ
แล้วก็น็อตตู้นะคะ ตู้ก็คือตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยก่อนเราจะยกคอนโซลนะคะก่อนจะเอาตู้ออกเราก็ต้องมาถอดน็อตวาล์วยึดตู้ที่หน้ารถด้วยนะคะเปิดฝากระโปรงออกก็จะเห็นค่ะเนาะเป็นวาล์วที่ออกมาเชื่อมกับคอมแอร์นะคะ ประมาณนี้จ้ะ นี่ค่ะน็อตตู้นะคะเราจะถอดตู้แอร์แล้วนะคะ ตรงนี้คือตำแหน่งน็อตตู้แอร์ข้างล่างนะคะ เห็นไหมคะทุกคน นะคะ
แล้วก็ถอด
ช่างทองชี้ให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
เราถอดสายออกให้หมดนะครับ ตัวนี้ก็
สายถอดปลั๊กออกให้หมดเลยนะคะ
เป็นหางวาล์วนะครับ
อันนี้เป็นหางวาล์ว
นี่เป็นกิ๊บนะกิ๊บเวลาถอดก็ให้เราเอียงข้างหนึ่งนะ เอียงข้างหนึ่ง
เวลาถอดกิ๊บนะคะ เทคนิคคือเอียงข้างหนึ่งแล้วดึงนะคะ
มันจะมีกิ๊บแบบเยอะ อันนี้จะแข็งหน่อย แข็งเราก็
มันจะแข็งหน่อยนะคะกิ๊บ
ใช้ไขควงกดช่วยนะ แล้วก็
เห็นไหมคะ
กดตรงนี้นะ
ใกล้จะเอาออกได้แล้วค่ะ นี่ค่ะเรากำลังจะเอาตู้แอร์ออกแล้วนะคะ จะเป็นลักษณะนี้เราต้องคลายออกให้หมดนะคะ
ตัวนี้ก็มาวางที่เดิม
ส่วนคันเหล็กก็วางที่เดิมนะคะ
ก็ยกออกได้ ข้างล่างจะมีกล่อง
มีกิ๊บด้วยนะคะข้างล่างมีปลั๊ก ใช้ไขควงแหย่แล้วก็ดึงออกได้เลยค่ะนี่ค่ะ นี่ก็คือสภาพที่เราถอดคอนโซลแล้วก็ถอดคานเหล็กนะคะ แล้วก็ถอดแอร์ของ Toyota Vigo นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าข้างในสกปรกแค่ไหนนะคะ วิธีถอดกิ๊บนะคะ
ถ้าเราเล็บไม่แข็งก็ใช้ไขควงช่วยได้นะ
ใช้ไขควงกดแล้วดึงค่ะ นี่ค่ะออกมาแล้วนะคะอยู่ข้างนอกแล้วจ้า เดี๋ยวมาดูตำแหน่งน็อตกันค่ะว่ามีกี่ตัวนะคะ นี่เราหากระป๋องมาใส่เหมือนที่ช่างทองใส่นะคะจะได้ไม่ น็อตจะได้ไม่หล่นหาย
ตอนนี้นะครับ ตามเป็นจะเป็นตะเข็บฝาครอบนะครับ
มันจะเป็นตะเข็บฝาครอบอยู่นะคะ
เป็นแบบ
ตัวล็อกตรงนี้นะคะมีสองฝั่งนะคะ แล้วก็งัดขึ้นได้เลยค่ะ
จะล็อกนะ
ตัวล็อกนะคะ
ก็ เห็นยังครับ
ตรงนี้คือพัดลม
ดูนี่นะครับ
นี่คือตู้
ตู้รั่วแล้วนะครับสภาพนี้
เดี๋ยวเรามาดู เห็นไหมคะทุกคน ถ้ารั่วไม่สามารถซ่อมได้นะคะ เนี่ยค่ะตำแหน่งที่รั่วใช่ไหมคะช่างทอง
ใช่ครับ ตำแหน่งนี้คือน้ำมันคอมนะไหลออกมา
อ๋อ น้ำมันคอมมันไหลซึมออกมานะคะ ช่างทองบอกเนาะ ยกขึ้นให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
แล้วอายุตู้ตัวนี้ก็น่าจะ หลายปีแล้วนะ
อายุตู้ตัวนี้ก็น่าจะหลายปีแล้วนะคะ ขอดูอีกฝั่งหนึ่งได้ไหมคะ
อันนี้ก็จะมี เซ็นเซอร์นะ
มันก็จะเป็นตำแหน่งเซ็นเซอร์ด้วยนะคะ
เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ
นี่เซ็นเซอร์ก็จนเกลือขึ้นเลยค่ะเนาะ ต้องเปลี่ยนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตู้ใหม่กับตู้เก่าเนาะว่ามันจะต่างกันแค่ไหน ค่ะ นี่ค่ะ ตู้แอร์มาแล้วค่ะ นี่คือตู้ใหม่ค่ะ นี่คือตู้เก่านะคะ เดี๋ยวเราจะให้ช่างทองใส่ที่รถเลยจ้า อุ้ย ขอโทษค่ะ ใส่ที่ตู้ ถอดยังไงก็ใส่อย่างนั้นนะคะ
ตัวนี้หัว
นี่ค่ะ ประกอบแล้วก็เสียบปลั๊กค่ะ ส่วนปลั๊กนี่เสียบตรงไหนคะ มันจะมีตำแหน่งของมันอยู่ใช่ไหมช่างทอง
ประมาณนี้แหละครับ เข้ามา
นี่ค่ะ ใส่เข้าไปแล้ว แล้วเราก็จะประกอบชุดฝาครอบยึดน็อต นี่ค่ะ ยึดน็อตก็ตามแนวเลยนะคะ ตามแนวนี้เลยนะคะ ยึดน็อตรอบเลยนะคะ
จะมีเสาอยู่นะครับเอาเสามันลงตรงนี้ นะครับตัวนี้ก็จะให้ลง
อ๋อ ช่างทองบอกมันจะมีเสานะคะ เห็นไหมคะทุกคน
ให้มันลงนะ
เนี่ยค่ะ
นี่นะครับ
เห็นไหม เห็นไหม นะคะว่า
ก็ให้จิตมันเข้าไป
แล้วก็ให้กิฟเข้าล็อก ก๊อบก๊อบ ถ้าเราใส่ถูกมันจะเข้าเลยค่ะ เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีตอนใส่น็อตเสร็จแล้ว แล้วยกขึ้นไปบนรถนะคะ นี่ค่ะ เราก็ประกอบเสร็จแล้ว แล้วก็กำลังจะติดตั้งไปในตัวรถแล้วนะคะ นี่ค่ะ สภาพที่เรารื้อไว้เนาะ เดี๋ยวเรามาติดตั้งกันเลยจ้า ประมาณนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีตอนมันเข้าไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก่อนที่เราจะประกอบก็ต้องเปลี่ยนโอลิงด้วยนะคะ จะเห็นไหมเนาะ เห็นไหมคะทุกคน นี่ค่ะ อันเก่าค่ะ แล้วเราก็จะเลือกอันใหม่ที่เข้ากันนะคะ ใส่เข้าไป
เย็ดก่อนนะ มันจะยาว
ใส่โอลิงใหม่เข้าไปแล้วค่ะ เนาะ ก่อนที่เราจะประกอบเราก็ต้องเปลี่ยนโอลิงใหม่นะคะ เปลี่ยนโอลิงใหม่ทั้งหมดนะคะ ตรงไหนที่มันมีโอลิงเราก็ ดึงออก เนี่ยค่ะ ใช้เข็มกลัดจิ้มออกเลยค่ะ นี่ก็เป็นเทคนิคเอาโอลิงออกของพี่ทองนะคะ เพื่อจะได้เปลี่ยนเอาโอลิงเส้นใหม่เข้าไปนะคะ ก็เปลี่ยนอยู่ตรงหน้ารถนะคะ นี่ค่ะเนาะ ส่วนที่สำคัญเลยนะคะ คือตรงที่ช่างทองกำลังขันอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ เหล็กต้องอยู่ข้างในนะคะ นี่ค่ะ ชุดแรกเลยค่ะ ที่เอาเข้าในคานเหล็กนะคะ เนาะ คานเหล็กต้องอยู่ข้างในกล่องตู้แอร์นะคะ จุดนี้สำคัญค่ะ ต้องประกอบตรงนี้ก่อน แล้วเราก็ยกคานเหล็กเพื่อจะยึดน็อต นี่นะคะ เห็นไหมคะ